คนครับทั้งสองคนครับคุกเข่าครับ คุกเข่าครับพี่ครับอีกร้อยเดียวครับคุกเข่าครับพี่ครับ ขอเงินนะครับจะได้ไหมครับพี่ครับ
3,500
ร้อยเดียวครับพี่ครับ
โอเค
โอเค
ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จแล้ว
อย่าขึ้นนะ เอาแค่แบบ ให้มันเต็มถังอ่ะยังไงก็ไปให้มันถึงสระบุรีก็พอ
สระบุรีนะขอให้ไปถึงสระบุรีไปแล้วก็กลับด้วย
สดชื่นจังเลย
เป็นอะไร
เอาเลยแข็งแรงไหมเอาทิ้งเลยเอาเลยขึ้นอีกขึ้นอีก
สวัสดีครับผมโจ้ลายพลั้งครับผมกับช่อง LAITHAI Channel นะครับผม วันนี้เราจะเดินทางเอ้า ผู้ใดนี่
มึงก็แนะนำตัวผู้เดียว
<laughs> ผมโจ้ลายพลั้งครับ
อันนี้ใครครับ
ผมณัฐพงษ์คนลายไทยครับผม
ผมโชคชัยพุทธมณฑลสายสี่
โอ้โหอลังการมากเลย
วันนี้จะทำคอนเทนต์น่าจะ ผมถ้าตัวผมอะผมว่าเป็นคอนเทนต์แรกดีกว่า
คอนเทนต์แรก
เป็นคอนเทนต์แรกวันนี้เราจะเดินทางไปจังหวัดสระบุรีกัน
ไปสระบุรีเร็วๆหัว
แต่ ถ้าจะไปแบบชุดแบบนี้มันดูไม่ให้เกียรติเจ้าภาพ
แต่อะไร เราจะไปทำอะไรวันนี้
เราไปเซ็นสัญญารับงาน
ภารกิจคืออะไร รับงานด้วยแล้วก็เอารถไปทำที่จะมาทำรถแห่ด้วย
เอารถไปทำ
มาทำรถแห่ด้วย
โอ้เขียนรถแห่
ครับ
ถ้าเราจะไปชุดแบบเนี้ย มันทั่วไป
อ่า
ผม <laughs> ไปเจอกระเป๋าชุดที่โรงเก็บของ
ที่สตูเราเนี่ยนะ
ที่สตูเราที่สตูลายไทยเนี่ยผมไปเจอ
ไอ้ที่กอง
เฮ้ย
กระเป๋ามาผมไปเจอกระเป๋ามาใบหนึ่งผมว่ามันน่าจะมีชุดแปลกๆเยอะ
อยู่ตรงนั้นนะ
คือยังไงเอาโจพูดมาเลย
แต่ เราต้องใส่ชุดนั้นไปแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นชุดอะไรนะคือเปิดกระเป๋าออกมาไม่รู้ว่ามันจะมีชุดอะไรวะ
อ่า
<laughs> บุ้งว่าจะเป็นชุดยัง
เฮ้ยอยากใส่อยากใส่
แต่เอาวะ
กล้าปะนัด
โถสบายจิ๊บจ้อย
ไปดูกันครับพี่น้องอย่าลืมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กับช่องลายไทยชาแนล
ลายไทย ครับผม ไปเลือกชุดกันไปดู
ไป
เนี่ย
มายัง
ผมหนักใจมันจะมีไซส์
อะไรพี่
ไม่มีชุดอะไร
ผมตลอดเลยอ้าวเนี่ย
อะไร
อ้าวนี่มาแล้วเว้ย
มาแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย
หึง
ยังไม่รู้ใช่ไหมข้างในคืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวข้างในคืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลย
ไม่รู้
ชิบหายแล้วมีไซส์กว่านี้
อันนี้คือ ชุดมาจากไหนโจ
ชุดจากด้วยความอุปการะคุณจากคุณอีทโปงลางครับผม
เอ้า ชุดโปงล่างตัวนี้ มึงที่แบบของเขามาเล่นได้ยังไง
ไม่เกี่ยวกันคือเขาบริจาคแล้ว
เอาบริจาค เอามาไว้อยู่นี่เอาไว้อยู่ไล่ไทยนี่บ่
เอาไว้ได้ใช่คือได้ความอุป้การะคุณจากคุณอีทโปงลางไม่รู้
โอ เฮ้ยเดี๋ยวมีอย่างไงวะ ไม่รู้ใช่ไหม
มันอยู่ในนี่แหละเราต้องว่าง
เอาเปิดเลย
ปัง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 
ไป มีอะไรบ้างครับ
อะไรประมาณนี้
โอ้
ไหนวะ
หลายอย่าง
มีอะไรเนี่ย หัวไก่
เอา
มีชุด
ไม่รู้ด้วยชุดไหน
โอ้โห
เฮ้ยผมมีตัวช่วยเสริมถ้าจะเสี่ยงดวงก็นี่เสี่ยงดวงได้เลยนี่
นี่มึงเดี๋ยวขออนุญาตครับพิสูจน์ก่อน พิสูจน์นะครับ
นี่
ชุดบริษัทชุดบริษัท
หยิบไปก่อนหนึ่งชิ้นก่อนเนี่ย
เดี๋ยว เฮ้ย มึงเอาไว้กี่ปีแล้วเนี่ยชุด
อ่ะ ทีนี้เรามาเลือกชุดกันใครจะเป็นคนเดี๋ยวใครจะเป็นคนใส่คนแรก ผมว่าเสี่ยงดวงกันดีกว่าเอ้าเสี่ยงดวงเสี่ยงดวงเอา
เดี๋ยว เสียงดวงเสียงดวง
ตั้งตรงนี้
จัดชุดก่อนจัดชุดก่อน
เอายืนนี่แหละเอายืนนี่แหละยืนนี่แหละยืนไม่เห็นหมดเลย
นี่เสียงดวงก่อนนะ
ปึ๊บ
คนแรกนะถ้าชี้ที่ใครโดนนะ
ที่ใครโดนคนแรกใช่ไหม
หัวสีขาวนะหัวสีขาว พอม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 
ลุ้นขึ้นลุ้น
พอม
เฮ้ยเฮ้ย
เว้ย
เอ้ ย
เอาเลยเดี๋ยว
นัดนั่ง
นั่งข้างหน้านั่งข้างหน้า
ข้างหน้าเลย
ข้างหน้าไม่ให้เห็นนะครับเอาเว้ย มันจะเป็นชุดอะไรเอาชุด
ผมไม่รู้
แดงมันหน่อย
รอลูกให้เลือก
เลือกกันนะ
เอาซ้ายมือหรือขวามือ
ซ้าย
ซ้ายนะอันนี้นะซ้ายนะ ซ้ายนะ
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะนี่
ชุดอะไร
แต่เนี่ยห้องนี้นะครับ ตามเข้าไปตากล้องครับ
เปลี่ยนเดี๋ยวให้เห็นดิโถ่ไม่มีเซอร์ไพรส์
ปิดนะปิดนะ ปิดไว้ปิดไว้โอเค
วันหนึ่งอยู่กับชุดนี้วันหนึ่งก็เราจะเดินทางไปจังหวัดไม่อยู่ไหนวะโอ้อยู่ที่ เราจะเดินทางไปจังหวัดสระบุรีกัน ต้องใส่ชุดแบบนี้แหละครับถูกแล้ว ถูกแล้วพร้อมแล้ว
ออกมาเลย
เปิดเผยเอ้ยเปิดเผย ได้ เอา
พับพับพับ
ต่อไป
เอาตาใคร
ไปมา ไปนัดถือไม้
ผมว่าถ้าเป่ายิงฉุบมันง่ายไปเพราะหมุนไข่ดีกว่าเหมือนเดิม
มาหมุนให้
หมุนไข่ดีกว่ามันลุ้นดี
ใส่ไม้ด้วย
ดอกไม้อีกเอาเพิ่มเติม
อ๋อเราเพิ่มได้ใช่ไหมแล้วเพื่อตกแต่งให้มันสวยงาม
ทีนี้ฉันเป็นคนเลือกมั้งนะเนาะใช่ไหม
นี่มึงมาจากกลุ่มไหนเนี่ย
อันนี้สองคนนะ
โอเค
เอายืนคนละฝั่งกัน
ไม่เป่ายิงฉุบเลย
ไม่ถ้า
เออ
ทีเดียว
เป่ายิงฉุบมันง่ายไปไงมันไม่ได้ลุ้น
ได้หนึ่งสองหมุนเลย
ปึ๊บ
อย่า
ยัง ดีๆเอาละครับ ใคร
ถ้าเป็น
เอาใหม่เอาใหม่
ได้พี่ยังไม่
โอ้ โห
อ่ะ
อ้าว
เอ้ย โจเอาให้ฮานะมึง
เดี๋ยวหาช่วย
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวา
เฮ้ยเดี๋ยว ติด
เดี๋ยวพับอีกนิดนึงนิดหน่อย
ซ้ายหรือขวาครับ
ขวา ได้ยัง
ได้แล้วครับเรียบร้อย
ได้แล้วครับ
ชุดไหนครับ
ไปแล้วครับหันมาดูได้เลย
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหัน
เอา
หันเลยก็ได้
หันเลยสิเลือกแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยเย็ดยับ
ไปเลย ไปเลยนี่เสื้อสวยเสื้อสวยอาจารย์เสื้อสูท
เฮ้ย
คุณเลือกเองเดี๋ยวให้ผมมาเนี่ยเราไปเปลี่ยนพร้อมกัน
เอาโอเคเอาเรียกเลยโจไอ้นัท
เอา ต่อไปโจ้บ้าง
ซ้ายหรือขวาครับ
ซ้าย
โอเคนะครับ
โอเค
ครบยัง
ครบครับเสื้อกางเกง แล้วก็ห
เดี๋ยวัผม
วแล้วก็มี ครบ หันเลยครับ
อุ้ยวันไหนได้อยู่ได้อยู่
แถม
เออ
ให้มันด้วยเอา
ได้
ไม่ต้องนี่แหละนี่ใส่หัวแล้วก็ใส่คอด้วยนะคอ
อันนี้อะไรนี่
ปอกคอ
อ่ะพร้อมเดี๋ยว
ไปเตรียม
ไป
ผมขึ้น
เราไปเปลี่ยนชุดนะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับ
มันหมดแล้วไงโจ้
ชุดแบบนี้สบายมากสำหรับผมชุดแบบนี้ผมสบายมาก โชคดีสุดแล้วผมอะโชคดีสุดแล้ว
นัดเอาฟางไหมพี่เดชฟา
มันมาอยู่ที่
ฟาง
งแดงฟาง
ตัวอยู่ที่ตัว
เชือกปอน
เชือกปอน
ดอกหล่น
โอ้ คุณโจ้ ทีนี้เนี่ยบางชุดเนี่ยมันไม่
ไม่แมทกัน
เหมาะสมกัน เราจะมา โอ้น้อยออก
โอ้น้อยโอ้น้อย
น้อย
ครับว่าใครจะเอาตัวไหนออกจะดูดีที่สุดโอเคไหมมา
อ่ะ อ่ะ
โอ้น้อย้
เอ ย
ออก
เอ้ย
เอาออกได้อย่างหนึ่ง
เอาอะไรออกดี
เหมือน เอาอะไรออกเอา
ถอดเสื้อครับ
ถอดเสื้อไป
ถอดเสื้อ
โอเค
มันเหมือนกัน
แค่นี้เหรอ
ให้เหลือแค่ปลอกคอนะครับ
เอาใส่นี่โอเค
คือกุมารทอง
ครับผมตอนนี้ ร่างกายนี่ครบแล้วแต่งตัวครบหมดแล้วจัดเต็มหมดแต่ขาดที่หน้านี่ ใช้นี่เลยนี่ มาเข้าใครคนแรก
มึงขนาดนี้เลยไอ้สัส
เอาเร็วเอาดีๆอย่าเฮ็ดเลนอย่าเฮ็ดเลนเอามา
ไปคนแรก
เอาแต่งหน้าให้ดูสดชื่นหน่อย
ผมว่าแต่งให้กันดีกว่าเอาแต่งให้กันเอาเร็ว
เอาวางนั่ง มันก็ได้อยู่นะ
แล้วแต่งเลย แต่งดีๆแต่งดีๆ
นัดยังไม่มีเลยเนี่ย
แต่งให้นัดก่อน โอ้ช้าเนี่ยมันช้าเพราะอย่างนี้แหละ
นัด
กูโดนลุมใช่ไหมนะ
อ่ะ เสร็จแล้วแต่งหน้าเสร็จแล้วพร้อมออกจากบ้านคือแต่งตัวแต่งหน้า
ภารกิจแรกไปที่ไหนครับ
เราต้องไปไหว้พระทำ
ไปไหว้พระกันก่อนไหลเมืองสีสูไหลปี้เราใกล้ไหลปี้
เองไป
มาเถิดเข้ามาลายไทยนี่นะมีของดีมาให้ ศิลปวัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทยควรรักษาไว้ให้อยู่นานแสนนาน
ไป ลง
เสียงพินดังแว่วแผ่วมา จากท้องทุ่งนารวงข้าวปลิวสวัย
ตอนนี้เราได้มาถึงวัดหนองผักชีแล้วครับผมเราจะมาไหว้พระก่อนที่จะออกไปจังหวัดสระบุรี
ตลก
ไปพระ
เป็นท่วงทำนองเสียงเพลงอีสานเสียงโปงลางดังก้องกังวาน
เพื่อเดินทางปลอดภัย
เสียงโปงลางดังก้องกังวานมาร่วมสืบสานประเพณีของไทย
นี่วัดศักดิ์สิทธิ์ ผมว่าการแต่งตัวเราไม่น่าเข้าไปข้างในเรานั่งแค่ข้างนอกก็พอแล้ว ข้างนอกพอ
ขอให้ผมเดินทางปล่อยสระบุรีปลอดภัย
ไป
เดินทางแค่นี้จิตใจ
เราเดินทางไปจังหวัดสระบุรีกันครับไปกันเลย
เพลิดเพลินจนลืมไม่ลง ฟังที่ไรเหมือนอยู่ในพะวง
เนี่ยนั่งขอพรตู้น้ำมัน
ขอพรตู้น้ำมันเพื่อเราจะเติมน้ำมันนะครับที่จะไป สระบุรีไปหนองแค
ไม่จะดูปฏิกิริยากับ พ
นักงานตู้น้ำมัน
จะดู
เอาไปเลยครับไปเลยครับไปเติมน้ำมันเลยครับ
พระคุณครูที่สอนให้รู้ประเพณีของไทย มาเถิดเข้ามาลายไทยนี่นะมีของดีมาให้ศิลปวัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทย
พี่ฟิล์มเป็นไงบ้างอะ
ไปสบายดี
พี่ขออนุญาตขอพรปั๊มน้ำมันได้ไหม
ได้ครับ
ครับขอพรปั๊มน้ำมันได้ใช่ไหม
ได้ครับแต่เติมน้ำมันต้องเสียตังค์นะครับ
ได้ครับ
ฮะ
อะไรนะ
แต่เติมน้ำมันต้องเสียตังค์นะครับ
กูตีนตอนเราเนี่ย เฮ้ยอย่าขำดิ ขอพรได้ใช่ไหม
บอกว่า
ได้ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ไหม เอาโอเคนะ โอเค
เติมไปเลย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
300 300
เอา
พี่เจ็บ
ขอพรเลยเร็ว
มึงอย่าขึ้นนะ เอาแค่แบบ ให้มันเต็มถังอ่ะยังไงก็ไปให้มันถึงสระบุรีก็พอ
สระบุรีนะขอให้ไปถึงสระบุรีไปแล้วก็กลับด้วย
น้ำมันนะครับ
มีเจ็บ
มีเจ็ดนะ
ผักให้กระเด็นเลย เก่งกะผมจะเจอน้ำมัน
อะไรวะ
เอา300 บาทนะ300 บาทพอ ไล่มังสีโสไล่ปีแล้วก็ไล่ปีเอ็งเอ็ง ได้วะ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
เป็นไงก็บ่ได้
ภารกิจนี้ไม่ work ไม่ work
เฮ้ยไม่ work ก็ตัดออก
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่ work
ใคร
เล่นมันเลยไหมเนี่ย เล่นเนี่ยเล่นไหม
เล่นอะไร เฮ้ย
ไม่ทักกูเหรอ
ฮะ
ไม่ทักกูเหรอ
เล่นมันเลยไหมมึงวิ่งทำไมเนี่ย
เล่นอะไร วิ่งทำไมนะ เท่าไหร่นะ300ไปกับน้องแคร์กรุงเทพได้ไหม พิสูจน์นะ เนี่ย 300 บาทโอเค
ได้
ดีเซลนะครับ300 บาทได้ทั้งหมด 11.135 ลิตรเราจะพิสูจน์ว่าจะไปกลับได้ไหม
ไป
ไปกันเลยต่อครับเชิญครับไป
ดังก็จะเป็นดวงทำนองเสียงเพลงอีสานเสียงโปงลางดังก้องกังวานเสียงโปงลางดังก้องกังวานมาร่วมสืบสานประเพณี
น้องแค บางน้อย
น้อย
ของไทย มาเถิดเข้ามาลายไทยนี่นะมีของดีมาให้ ศิลปวัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทยว่ารักษาไว้ให้นานแสนนาน
น้ำอะไร ซื้อน้ำนะครับ
สดชื่นจังเลย
เป็นอะไร
ภารกิจแรกสำเร็จไหม เราไปดูปฏิกิริยาคนดูกันนะครับต้องสุดเลย
ใส่แมส ไม่ใส่แมสด้วย
อะไรนะ
ไม่เอาโดนแล้วว่าแล้วบอกโดนไล่แล้วไม่ใส่แมสไม่ให้เข้าร้านครับออกไปครับ
ผมยังไม่ได้หายใจเลยว่าการหายใจตั้งนานแล้วแหละ
ออกครับตอนนี้ ซื้อน้ำครับหิวน้ำหิวน้ำนะครับก็แวะ ครับโดนไปหนึ่งปังครับ ว่าไม่ใส่แมสครับนี่แหละคนไทยใช่ไหมโจ้คนไทยต้องเป็นอย่างนี้ต้องอย่ากาด
ครับ ต้องแล้วนะใช่ใช่ใช่ เป็นห่วงเป็นห่วง
อย่ากาดตก
ครับเดี๋ยวตัด
อย่ากาดตกเราต้องเป็นแบบนี้นะถูกต้องแล้ว
ครับ
คุณป้าบอกเราว่าเนี่ยนะครับคือเป็นคนไทยที่สุดยอดมากอย่ากาดตกอย่ากาดตกสุดยอดมากเลยครับป้าครับขอบคุณมากนะครับ เยี่ยมยอดต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้
ภาษาจีนมันละคำขอทิ้งท้ายคำว่า
ไล่มองซีโซไล่ปี้เราใกล้ไล่ปี้เองเอง
มาเถิดเฮามาลายไทยนี่นะมีของดีมาให้ ศิลปวัฒนธรรมไทย ศิลปวัฒนธรรมไทยควรรักษาไว้ให้อยู่นานแสนนาน
3,500ได้ไหม
เสียง
โอ้ย
3,500 เนาะ
เกิน ไปครับ
ฮะ
เกินไป
ได้ไหม3,800ลดเท่าไหร่เนี่ยลด300เอง นะ
3,600ได้อะถ้า3,600ก็ได้
อะไรนะครับ โอ้ยร้อยเดียวอีกร้อยเดียวเดี๋ยวจะลดแล้วแหละ
กูมันไม่ได้อะไรเลย
ฮะ
เพราะอันนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้วครับ เลทมันแพง
เนี่ยแต่งตัวให้ดูเลยนะพี่
โอ้ยครับครับ
ทำคอนเทนต์แต่งตัวให้แบบเปิดต่อได้นะเนี่ย
เดี๋ยว เนี่ยแต่งตัวไม่เพื่อต่อย
แต่งตัวมาเพื่อต่อเลยนะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ
ได้สุดๆ 3,600ครับ
วันนี้
3,600
เราจะมาติด
บางทีมาซื้อเลทเปล่าๆเลทเส้นหนึ่ง
โครงเหล็ก หลังคาโครงเหล็กหลังรถกระบะซึ่งเราจะไปทำรถแห่
แพงแล้ว
แต่เงินเราไม่มี เราก็เลยจะต่อครับจากเท่าไหร่นะครับ
3,800ครับ
3,800ผมขอลดได้ไหมครับสัก เท่าไหร่ปะโจ้
3,500 3,500ไป
3,500ซะเอาเนาะโอ้ยเนาะ ให้หน่อยให้หน่อย
อุตส่าห์แต่งตัวมาให้ดูนั่นเนี่ยพี่
สุดๆแล้วก็3,600ครับแหมสุดรถสุดแล้ว
สามลด200เองไง
อุ้ย200ก็ ไม่จะไม่ได้อะไรแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับผมจะมาดูว่าเราจะต่อกันไหมอีก100เดียวนะครับว่าเขาจะให้ไหม นะพี่ครับโจ้
ต้อง ภาษาอังกฤษภาษาจีน
เอาใช่ไหม ทั้งสองคนครับทั้งสองคนครับคุกเข่าครับ
โอ้
คุกเข่าครับพี่ครับอีก100เดียวครับคุกเข่าครับพี่ครับ ขอเงินนะครับ
โอเค
จะได้ไหมครับพี่ครับอีก100เดียวครับพี่ครับ
3,500 โอเค
โอ้โหครับ ภารกิจสำเร็จ
ภารกิจสำเร็จแล้ว อันนี้คือร้านอะไรฮะอยู่น้องแคอาจารย์
ใส่เลยใส่เลย
ร้านนี้ชื่อร้าน
การสร้างครับโอเคการสร้าง
น้องแคการช่างครับ
ครับผม
ทุกท่านถ้าจะติดโครงหลังคามาที่นี่เลย ช่างใจดีมากและที่สำคัญลดให้ครับราคาเป็นกันเอง
หนองแคการช่าง
น้องแคการช่าง ข้าคือองครักษ์ของเปาวุ้นจิ้น ข้าขอเบียร์เจ้าดื่มสักแก้วได้ไหม
อากาศมันร้อนนะ
อากาศมันร้อนไม่เป็นไร
เอาสิเอาสิ
เอา
เฮ้ เอา
ไปเอาเบียร์ไปเฮ้ย
จะได้ขายเบียร์แพงแล้ว
ง่ายเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ ครับเสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อย
น้องแคการช่าง นะครับอยากจะบอกว่าเรามาติดโครงเขาเรียกว่าเป็นโครงอะไรนะ
ขอบสแตนเลสครับ
ขอบสแตนเลสนี่จะใช้บรรทุก ต่อไปรถแห่เรา รถแห่โปงลางสะออนเราจะ โอ้ขึ้นบรรทุกคันนี้
ถูก
ในราคาที่ย่อมเยานะครับเราต่อได้
ต่อได้
จาก
จากราคาเท่าไหร่
3,800
3,800เหลือ
3,500จ่ายเงินสดเลยครับทุกท่านครับขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณมากครับ
ครับ
จ่ายเลยครับ
คอกเหล็กครับผม
ถ้าใครอยากทำนี่พี่ติดต่อที่น้องแคกันช่าง
น้องแคเอาละครับตอนนี้ ติดโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วมันจะแข็งแรงไหม เราจะทดสอบ
โครง
เอ้ย โครงข้อเอาขึ้นไปเลยลองขยมดูหน่อยครับมันแข็งแรงกันไหมครับ
ฟังแล้วมันแสนชื่นหัวใจ ฟังแล้ว
เอาเลย แข็งแรงไหมเอาขึ้นเลยเอาเลยขึ้นอีกขึ้นอีก เอาขึ้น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 โจโจขึ้นไป เอาเลยเอาเลย เจี๊ยกเจี๊ยกขึ้นไปเจี๊ยก โอ้โห สุดยอด
ได้
โอเคครับได้นะครับถือว่าผ่านถือว่าผ่านโอเคเราไปต่อกันเลยไป
มาเถิดเฮามาลายไทยมีนามีของดีมาให้ ศิลปวัฒนธรรมไทยศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อรักษาไว้ให้อยู่นานแสนนาน